สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะฮะคิดถึงกันไหม <laughs> เราก็จะไลฟ์นะฮะพูดคุยกับศิลปินของเรามากหน้าหลากหลายนะครับแล้ววันนี้เรามีนัดกันนะฮะกับ POTATO โอ้โหคิดถึงมากเหมือนกันนะไม่ได้เจอตัวเป็นๆกันก็นานอ่ะ <laughs> แต่วันนี้เราจะคุยกันครบเลยผ่านทางโซเชียลแบบนี้แหละนะครับคิดถึงมากๆต้อนรับเลยดีกว่านะครับสมาชิกทุกคนเลยนะฮะครบองค์ประชุมครับ POTATO นี่ไล่มาทีละคนทีละคนเลยตึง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 ครบไหมครบแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ฮะไล่เรียงกันไปนะฮะแต่ละคนก็อยู่คนละที่คนละทางเลยเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs>
<laughs> คือตอนนี้ คงต้องคุยเรื่องนี้ก่อนที่เราจะไปคุยเรื่องของเพลงใหม่ล่าสุดที่ปล่อยกันเนี่ยนะฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันดีวันสำคัญของคนที่เราอยู่ตรงกลางจอเนี่ยนะฮะ <laughs> ใช่ไหม Happy birthday to you
To you
ขอบคุณครับ
พวกคุณในฐานะที่พวกคุณเป็นเพื่อนเพื่อนกันเนี่ย คุณเคยให้ของขวัญวันเกิดกันไหมเอาจริงๆโอม
ผมว่าจะไปซื้ออยู่ครับพี่ ลืม
<laughs>
ลืมซื้อ
ก็คือไม่ได้ให้
ยังไม่ได้ให้
และก็ยังไม่ได้เตรียมให้ด้วยกำลังจะไปซื้อ
ผมให้ผมให้ไปแล้วผมให้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเลยครับ พี่อ่างให้หนังสือมาแล้วครับ
ผมให้ไปแล้ว
อ๋อห่างให้อะไรครับห่างให้อะไรครับ
ให้หนังสือครับ
ให้ ให้หนังสือแต่งบ้านครับ
อ๋อ
หนังสือทำบ้านนะครับ
เป็นเหมือนไอเดียอะไรอย่างเงี้ยพี่
เออดีฮะการให้โอ้ยได้สวยเลยอะไรอะ Eco เหรอ Eco Life
ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ
หนังสือแต่งบ้าน
การหายไปเลยครับการคงรีบไปซื้อของขวัญนะ
การหนีไปแล้วครับพอถามปุ๊บการไปซื้อของขวัญเลยพี่
อ้ามล่ะอ้ามของขวัญมีเปล่า
ไม่มีเลยครับพี่ มีแต่ใจให้พี่ปั๊บครับแน่
<laughs>
คุณไม่ให้กันเลยเหรอแหมนะโอเคมีข้อความส่งมาทักทายแล้วบอกคิดถึงทุกคนเลยใช่ครับเราก็คิดถึงมากๆ Happy Birthday ฮะเฮียปั๊บนี่สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ปั๊บ
ครับ ขอบคุณครับ คุณเป็นจากพี่เจี๊ยบครับ
นะครับก็ขอให้มีความสุขมากนะครับปั๊บ
ครับขอบคุณครับ
โอเคปีนี้เท่าไหร่แล้วบอกได้ปะปกติพี่เป้ก็ไม่บอกอายุเหมือนกัน
<laughs> ปีนี้
โอเคตามนั้น โอเค ยังไงก็ยังดูอ่อนเยาว์อยู่เหมือนเดิมนะครับ
ไม่ไม่ ไม่อยากนับเลยเนาะผมไม่อยากนับเลยครับ
พี่เป้ไม่นับแล้วนะตอนนี้ใครมาถามอายุพี่เป้พี่เป้ก็ไม่รู้ลืมจำไม่ได้แล้ว
จริงๆครับ
14
พี่
แหม
พี่เป้ดูเด็กกว่าอ้ำอีกอะครับ ตอนนี้
จะ14แล้วโอเค อาการทนโผล่มาการ
โอ้ค้างด้วยอาการ
ภาพนิ่งด้วย โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกันไปก่อนแล้วกันนะครับก็วันคล้ายวันเกิดแล้วก็ปล่อยเพลงในวันเกิดด้วยถูกไหมฮะอันนี้ถูกป่ะ
ครับ เพลงปล่อยเมื่อประมาณวันที่28ครับก่อนสักพักหนึ่ง
ครับก่อนแต่ว่ามันก็มาในช่วงของวันเกิดทำไมไม่ปล่อยวันเกิดเลยอะเอาจริงอะ
ใกล้ๆกัน
เอากลับไปด้วย
อ้าว
ให้เขาดึงกลับไปด้วย
<laughs>
มายังอ่ะ เอาเหรอ เอาเหรอ
โอเคโอเค กำลังพูดถึงเพลงว่าทำไมไม่ปล่อยวันเกิดเลยอ่ะวันเกิดวันที่2เนี่ยปล่อยมาก่อนหน้านี้แป๊บนึงเองเนี่ย
ก็ มันเหมือน เขาเรียกว่าอะไรครับจริงๆเพลงเนี้ยตั้งใจจะปล่อย มาสักพักครับแต่ว่าก็หาคิวหาอะไรให้มันลงตัวแล้วไม่อยากให้มันนานไปกว่านี้ครับพี่เป้เพลงนี้อยู่กับเรามา ก็ร่วมจะเป็นปีแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่ไหวแล้วครับอยากให้ได้ยินจริงๆอยากปล่อยตั้งแต่ต้นตุลาแล้วครับใช่
อ๋ออยากให้ได้ฟังกันเร็วๆนะแต่ได้ฟังแล้วก็มีความสุขนะเพ
ใช่ครับ ครับ
ลงอยากจะบอกว่าเพลงโคตรดีเลย
ขอบคุณครับ
เพลงโคตรดีเลยเพลงนี้มาได้ยังไงครับพูดไม่ได้เนี่ยเริ่มต้นจากใครอะไรยังไงครับ
ต้อง ก็ ที่ดีมากๆก็เพราะว่าต้องขอบคุณพี่โอด้วยครับพี่โอแว่นใหญ่ เพลงนี้ได้ร่วมงานกับพี่โอแว่นใหญ่ครับคุยกันไว้เมื่อประมาณ2ปีที่แล้วตอนโควิดรอบที่1ไปนั่งคุยกันที่บ้านว่าแบบ <laughs> เออพี่ผมกำลังทำอัลบั้ม Friends อะไรเงี้ยพอดีไปเจอแกที่คอนเสิร์ตครับเราเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันเราก็รู้สึกว่า โอ้เราก็เป็นแฟนเพลงเขาแล้วก็ชอบเขาอะไรเงี้ยการที่ได้ลองวิธีใหม่ๆในการทำงานก็น่าจะทำให้เพลงเราแบบมันมีสีสันในรูปแบบอื่นบ้างอะไรเงี้ยครับก็เลยได้เจอกันนั่นแหละครับ อ้าวพี่เป้เป้ค้าง
อ่า โห
มาแล้ว
มันหายมันขาดขาดหายหายกันไปเนาะเมื่อกี้หายกันไปหมดเลยอ่ะ
<laughs> เอาเหรอครับผมก็อยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย
เอา เอาเหรอครับ
เป็นที่สัญญาณ
แต่ผมได้ยินพี่ปั๊บนะ
นี่ผมพูดอยู่คน
อืม
ใช่
เดียวเนี่ย
ได้ยิน
เราได้ยินแต่ว่าหน้าหายไปหมดเลยเมื่อกี้
อ๋อ
โอเคยังก็คือได้ร่วมงานกับแว่นใหญ่อะเนาะผมว่าแว่นใหญ่เขาก็มีแบบ
พี่แว่นใหญ่
มีสไตล์การทำงานเพลงที่แบบว่าเป็นเอกลักษณ์เหมือนกันนะ
แล้วก็ทำการบ้านเยอะครับ
พอเราได้ เพลงนี้มาปุ๊บเนี่ยใน part ดนตรีแยกกันไปทำเหรอหรือยังไงครับการ
ผมว่าถามพี่หังน่าจะโอเคนะพี่
ก็
อ่ะไปที่
คือทำกันในห้องซ้อมเลย
พี่อ่างครับ
อ้าวพี่
ครับผม
เออ อ่ะดีเลย
ไอการไม่ได้เติมเน็ตแน่ๆเลย
เอ้า
การใช้เน็ตมือถือสิ
เป็นไรเหรอ
มึงใช้ Wi-Fi ใช่ไหม
ใช้เน็ตมือถืออยู่พี่
อ๋อ
เอาเหรอ
อ่ะ
ไม่ใช่ใช้เนี่ย
งั้นเดี๋ยว
5G นะ
ไปเอาให้หัง
ทำไมมัน delay
เล่าให้ฟังดีกว่าครับ ตอน part ดนตรีเป็นไง
เออ
ของผมไม่ delay ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็พอดีได้
ไม่ดีเลยครับ
เพลงจากพี่โอมาครับ ก็ มาขึ้นโครงก่อนเป็น demo คือผมอ่ะ จะช่วงเริ่มต้นจะสื่อสารกับทางพี่โอ สองคนก่อนอะไรเงี้ยครับพอได้สรุปทุกอย่างแล้วได้โครงเพลง เบื้องต้นผมส่งให้พี่โอฟังก่อน ตอนแบบเป็นแบบ rough demo มากๆอะไรเงี้ย ซึ่งพี่โอก็แบบ ชื่นชอบอยู่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาต่อยอดกับวงอีกทีหนึ่งในห้องซ้อม คือมันจะได้เป็น rough โครงสร้างมาก่อนครับพี่เป้แล้วก็มาแจมกันในห้องซ้อมอีกทีหนึ่ง จนได้ออกมาเป็นเพลงเต็ม
ครับมันยากไหมกับการทำงานเพลงในยุคแบบ new normal แบบเนี้ยมันไม่ได้มาเจอกันมันต้องแบบกระปิดกระปอยแบบเนี้ยรู้สึกไงบ้าง
คือ ก่อนจะเป็นเพลงเนี้ย ก็มีกับเพื่อนๆอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมี ที่ทำกับพี่สแตมใช่ไหมครับ แล้วก็มี พี่ Slot Machine มี
อ๋อครับ
เป้
น้อง Bomb Attack ใช่ไหมครับ ก็ ใช้วิธีการแบบนี้อยู่แล้ว พอมาเป็นพี่โอก็เลยแบบ
อ๋อ
ปรับตัวได้อยู่อะพี่ คือ เหมือนช่วง ตอนที่ทำเพลงนี้เราก็อยู่กับโควิดมา เป็นแบบปีกว่าๆแล้วอะครับ
สักพักใหญ่
ตอนเริ่มทำมันก็เลยแบบปรับตัวได้อยู่ ไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันช่วยได้พี่เหมือนแบบ เราทำโครงเสร็จปุ๊บเราก็ส่งเมล
อ่า
ให้แกฟังแล้วก็ สื่อสารกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ไม่ยาก เพียงแต่ว่าก็จะยากตอนที่ เนี่ยครับ แบบที่เราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยครับ มันจะ <laughs> ไม่รู้ใครจะคุยก่อนคุยหลังอะไรเวลาประชุมกันอะไรเงี้ยครับก็จะมีต้องผ่านซูมอะไรอย่างเงี้ยก็จะยากหน่อย
แล้วเราก็เห็นคนบางคนที่แบบกำลังเดินหาสัญญาณนะฮะ
แต่เรื่องเพลงไม่ยากครับ พี่เป้หายไป
เอาเหรอพี่เป้หายเหรอพี่เป้ยังอยู่นะ
มาแล้วครับ
ยังอยู่ครับยังอยู่
พี่เป้ยังเห็นบางคนเขาเดินหาสัญญาณอยู่เนี่ยเคลื่อนไหวอยู่คนเดียวนั่นแหละ
เอ๊ะทำไมมันดีเลยไปหมด
หุยได้ดอกไม้ด้วยอ่ะ การเอาดอกไม้ไปทำอะไร
อ้าวไม่ได้ยินด้วย อ๋อไม่ได้เปิดไมค์
สัญญาณการ ได้ยินพี่เป้ไหมทุกคนได้ยิน
การบอกว่ามีคนมาส่งของหน้าบ้านครับการบอก
ผมเดินไปหาสัญญาณครับแล้วก็มีคนมาส่งดอกไม้กับเค้กให้พี่ปั๊บพอดีผมก็เลยเป็นคนรับของมาให้ครับผม
โอเค
ผมก็ว่าใครเรียกว่า
โอเคโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมีดอกไม้มาเป็นแบบวันคล้ายวันเกิดใช่ไหมอวยพรวันเกิดอย่างงี้ให้ปั๊บอย่างเงี้ยโอเค
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ใช่ครับ
เลิศมากเลิศมาก โอมอะโอมเพลงนี้เป็นยังไงบ้างในความรู้สึกของโอมเอง
เพลงนี้คืออมว่าเพลงนี้พี่โอแต่งมาค่อนข้างจะ ตรงกับชีวิตใครหลายๆคน คือมันอาจจะเป็นครั้งหนึ่งอ่ะที่เราเคยรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ได้การตอบรับที่ค่อนข้างจะโอเคครับเพราะว่าเพื่อนๆโทรมาหลายสายเลยแสดงว่าไปโดนใจเพื่อนๆหลายคน ครับ
happy นะครับผมว่าผมฟังครั้งแรกผมก็รู้สึกแบบเฮ้ยว้าวเลยนะเพลงนี้นะฮะอ้ำล่ะอ้ำเป็นไงบ้างกับเพลงนี้ ส่วนตัว
ก็ โดน คือมันโดนเส้นครับพี่มันโดนเส้นของหลายๆคนครับพี่
ส่วนสิ้น
<laughs> ประมาณว่า
เส้น
ขึ้นรถแฟนเก่า ที่เขานั่งอยู่กับแฟนใหม่อื้อหือ เจ็บปวดครับ
คุณเลยนั่งอยู่ในรถในวันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับพี่แต่ผมนั่งข้างหลังด้วยเนี่ยโอ้โห
นี่นั่งที่ข้างหลัง
แหม
สู้คนข้างหน้าไม่ได้เลยอ่ะต้อง
แหมขึ้นไป
คนนั่งหลังครับ
บนรถจังหวะนั้นก็คงจะหวังอะไรบ้างแหละว่า
<laughs> แต่พอไปเจอพวกเขานั่งอยู่ข้างหน้าด้วยวาย
เอ้าผิดดิ
ตกใจหมดเลย
เกมเปลี่ยนเลย
ครับโอ้แต่ MV ดีมากเลยนะผมชอบตัวแสดงทุกตัวเลยนะทั้ง3 คนเลยอ่ะเล่าเรื่องของ
ครับ ครับ
part MV ให้ฟังหน่อยครับปั๊บ
มิวสิกวิดีโอกำกับโดยน้องจักนะครับน้องจักเนี่ยก็ฝากฝีไม้ลายมือไว้เยอะลองไป search ดูนะครับ อ๋อ ส่วนพระเอก MV เนี่ยชื่อปลื้มน้องปลื้มนะครับนางเอกชื่อน้องนับแล้วก็พระเอกอีกคนหนึ่งชื่อน้องจิ ซึ่งจิกับนับเนี่ย ในชีวิตจริงเนี่ยก็ดองกันดี <laughs> แต่คู่หน้าเนี่ยคู่หน้าเนี่ยคู่จริงแต่ว่าคู่หลังเนี่ยเขาก็
เอา
คนหลังเนี่ยเขาก็โผล่ขึ้นมาเพราะว่าเขาเคยมีอดีตด้วยแต่นี่ในเรื่องนะครับคือ ตอนที่เราคิดพล็อตเรื่องกันกับผู้กำกับเนี่ยทางผู้กำกับเขาก็บอกว่าช่วงนี้มันถ่ายทำยากมากเลยเพราะว่า สถานการณ์มันไม่สามารถรวมตัวกันได้ก็เลยต้องคิดสถานการณ์ขึ้นมา ในช่วงที่มันคลายแบบล็อกดาวน์แล้วเนี่ยก็เลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับในรถครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความอึดอัด เพลงนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกที่มันอยู่ข้างในอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการเล่ามันจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้างในหมดเลยแล้วก็ใช้แววตาของ น้องปลื้มเนี่ยแหละเป็นคนเล่าว่าแบบเขารู้สึกอะไรอะไรเงี้ยเขารู้สึกตามเพลงแบบไหนอะไรเงี้ยผู้กำกับวางสนุกได้ดีครับ ถ้าสังเกตดีๆคือในมิวสิกวิดีโอเนี่ย จะเป็นคนที่เล่นแสดงจะเป็นบอใบไม้หมดเลย ลองไปตามดูนะครับ
อ๋อเหรอบอมใช่ไหมบอม
ใช่ครับ บอม
โบ
แล้วก็ ชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้แล้วแต่เป็นบอมใบไม้
โบป่ะโบป่ะ
มีโบกับบอม
ชื่ออันนี้ บาสครับแล้วก็บาส
เอออ๋อ
อืมแล้วก็มีบัฟ
ไม่ใช่ก็คือว่า
มีบังมีบั้มด้วยใช่ไหมครับตอนท้าย
<laughs> ก็มี มีบาน
มีบาน
มี
<laughs> มีโบม <laughs> โปรยไม้หมดเลย
นั่นแหละครับก็ผมว่ามันเป็น ความรู้สึกที่สื่อสารด้วยความเข้าใจง่ายๆแต่ว่ามันเต็มไปด้วยความรู้สึกเพราะว่า
กูให้มึงยืมเครื่องนึงเลย
ผมว่า
มึงเอา iPad กูไปเล่น
อันหนึ่งที่น่าประทับใจก็คือว่า เวลาเขาตัวพระเอกอีกคนที่เขาเวลาเขาขึ้นไปบนรถนะครับ สิ่งที่เขาเห็นอะไรเงี้ยเห็นกล้องถ่ายรูปเห็นรูปถ่ายจริงๆมันเป็นสิ่งที่เขากับแฟนเก่าเขาอะเคย ใช้วิธีการแบบนี้เหมือนกัน เขาก็เลยยิ่งแบบจึ๊ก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 อะไรเงี้ยครับ
เออ
เพลงก็เป็นเล่าตามมูดจริงๆแหละครับไม่ซับซ้อน
เออ
แต่รู้สึกเยอะ
โอ้ไม่ซับซ้อนแต่ว่าแบบว่าได้ใจมากเลยนะแต่ละช็อตแต่ละช็อตนี่มันแบบโอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บลึกเจ็บลึกเจ็บลึกนี่นะฮะ
ครับ
แต่ชอบตรงที่ตอนที่พระเอกใน MV อะนะที่ชื่อบอมใช่ไหมกำลังจะเปิดประตูรถแล้วลงอ่ะแล้วโผล่มาเป็นใครบางคนที่โผล่มาเฮ้ย
ครับ
ช็อตนี้ดีนะช็อตนี้ดีเซอร์ไพรส์มาก
โห ต้องยกให้พี่จักเลยครับตอนที่เขาเล่าว่าเออเดี๋ยวตอนสุดท้ายนะพี่บอมเขาเปิดประตูออกมาแล้วพี่ก็เป็นพี่ก้าวลงมาจากรถอะไรเงี้ยทุกคนแบบโอเคอะไรเงี้ยสนุกดีอะไรเงี้ยครับ ก็ไปรอเพื่อเล่นฉากนี้เนี่ยแหละครับ
แล้วที่เหลือ ที่เหลือก็เดินตามมาแหมเป็นอย่างเท่กันหมดเลยฮะ
อยากล่าเท่า
การโอเคใช่ไหมการตอนเนี้ย
โอเคแล้วพี่
เมื่อกี้คุณก็ไปโผล่อยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วเนี่ยคุณก็โผล่มาถึงตัวคุณเอง
การเดินเข้าเดินออก
ผมต้องเดินไปอาศัยของพี่โอมอ่ะพี่ ไม่รู้ทำไมโทรศัพท์ผมมันกระตุกอ่ะ
อืม
โอเคแต่ตอนนี้โอเคแล้วนะ <laughs> มีแต่คนบอกว่าเอ็นดูพิการโถนะฮะโอเค <laughs> วันนี้ไม่ได้รวมตัวกันเนาะจริงๆแล้วแบบอยากจะฟังแบบสดๆสักท่อนนึงอะไรอย่างเงี้ยกีตาร์มันก็ไม่ได้รวมตัวกันอ่ะ
ครับ
ถ้าให้แบบแห้งๆเงี้ยปั๊บไหวไหม
พอได้ครับพอได้
นี่ หรือจะให้อ้ำร้อง
อ้ำ
โอ้โหพี่
อ้ำก็ดีครับ
ผมพูดยังไม่ชัดเลยพี่
นั่งอยู่หลังรถพอดีด้วย
ผมพูดยังไม่ชัดเลยครับพี่
ผมว่าปั๊บดีกว่า
ผมนี่ปรบมือรอเลย
โอเคขอสักหน่อยแล้วกันฟังแบบเพลินๆเพลินๆตรงนี้หน่อย
โอเคครับเดี๋ยวเอาไปเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณที่เธอห่วงใยฉัน ขอบคุณที่เธอยังทักทายกัน เรื่องเราก็ผ่าน และเธอได้พบเจอคนที่ดี ได้เห็นว่าเธอยืนอยู่ข้างเขา ก็พบความจริงในหัวใจ วันคืนที่ผ่าน ไม่อาจทำให้ฉันลืมเธอได้เลย ส่งยิ้มแทนคำที่ฉันไม่อาจ จะบอกเธอให้เข้าใจ ต้องไปฟังต่อใน MV แล้วกันนะครับ
<laughs> เลิศมากเลิศมากโอ้โหเป็นพ่อชอบ
เลิศครับ เพลงเพราะครับ เพลงเพราะมาก
มันพอมันมีความเป็นแว่นใหญ่แต่มัน ก็ยังมีความเป็น Potato นะ
ก็อย่างที่คุยอะครับ รู้สึกว่าอยากให้เป็นส่วนผสมใหม่ๆอะไรเงี้ยคือเราร้องเพลง
อืม
เพลงรัก เพลงแบบ เพลงต่อสู้ เพลงเกี่ยวกับชีวิต มันคือมันหลายแบบแล้วอะครับ แล้วก็ นี่ก็อัลบั้มที่8นี่ก็นับเพลงมันก็เยอะก็เลยต้องหาวิธีแบบใหม่ๆอะครับ เราก็อยากลองอะไรใหม่ๆ มันก็ทำให้ตัวพวกผมเองก็ตื่นเต้นไปด้วยอะไรเงี้ยบางทีการได้
อืม
ถ่ายทอดจากคนที่เป็นกวีคนนึงแล้วเรามาถ่ายทอดในแบบความรู้สึกของเราอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งแบบเฮ้ยรู้สึกดีจังเลยอะไรเงี้ยกับเพลงนี้อะไรเงี้ยครับ
ครับนะฮะเราก็ได้ฟังกันแล้วเนาะนะครับ MV ดีมากๆเหมือนกันนะครับยังไงก็ตามดูนะฮะตามเชียร์กันต่อไปกับ Potato แล้วก็เดี๋ยวหวังว่าปีหน้าเราน่าจะได้แบบเจอกันเนาะแบบเป็นแบบคอนเสิร์ต
ขอบคุณไนท์
เขาไนท์นะต้องมาหน่อยละเขาไนท์นี่แบบคิดถึงมากเลยอ่ะแบบว่าเจอกันสดๆนะฮะ
จริงครับ
อ้ำมีอะไรอยากจะฝากถึงเพลงนี้ไหมอ้ำให้อ้ำพูดก่อน
ครับ
ก็ เปิดฟังบ่อยๆครับผมว่ามันโดนใจดีครับ ก็ฝากเพลงนี้ด้วยครับ ต้องฝากยังไงดีนะ เออฝากเพลงนี้ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าฮะ
ถูกแล้ว
<laughs> โอเคพี่โอมมีอะไรจะเสริมต่อ
ก็ อัลบั้มใหม่ของพวกเราน่าจะวางเร็วๆนี้ครับ ก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ เข้าไปที่หน้าเพจก็ได้ครับกำลังเดือดครับ Potato Band ครับ
แน
ไปป่วนทุก่ที่ครับ
นี่เลิศมาก
ถ้าคุณ
ทางครับผม
เหงาเราอยู่เป็นเพื่อน
ฮะ
ถ้าคุณเหงาเราอยู่เป็นเพื่อนคุณครับ
โอเค เยี่ยมเลย
24 ชั่วโมงเลยนะแอดมินเนี่ย
ห่างละห่าง
ครับก็
<laughs> เอาจริงเหรอไม่หลับไม่นอนเหรอ
อึดมากพี่แอดมิน Potato เพจ
ครับ
Potato ก็ สำหรับ อัลบั้มนี้นะครับอัลบั้ม Friends นะครับเป็นอัลบั้มที่8แล้วนะครับตอนนี้ปล่อยเพลงไปทั้งหมด8เพลงแล้วรวมถึงเพลงนี้ครับก็ เพราะฉะนั้นยังเหลืออีก2เพลงครับก็อีก2เพลงก็จะเป็นเพลง ก็เพราะเป็นเพลงเพราะๆนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามอีก2เพลงด้วยใกล้ๆนี้ก็จะได้ฟังกันครบอัลบั้มนะครับหลังจากเพลงนี้แล้ว ยังมีอีก2เพลง ครับก็ฝากด้วย
สองเพลงที่ว่านี้จะปล่อยให้หมดในปีนี้ไหมฮะหรือว่าจะข้ามปี
ต้องปล่อยให้หมดในปีนี้เลยครับพี่
หมดแล้วครับต้องหมดแล้วครับ
ต้องหมดนะต้องหมดนะรอฟังรอฟังโอเคการครับการ
ต้องหมดแล้วครับ
ครับก็ ผมว่าเร็วๆนี้เราคงได้ไปสนุกกันหน้าเวทีจริงๆนะครับผม รอที่จะบรรเลงชุดที่8ให้ฟังเลยครับ Potato Friend ครับผม
เอาให้ครบนะ
โอ้โห
ครบทุกเพลงเลยนะโอเค
โอ้ ได้เลยครับ
ปิดท้ายที่ปั๊บเจ้าของวันเกิดด้วยครับวันนี้ครับ
ปรึกษาเพื่อนก่อนเลย
ครับและอยากฟังเพลงเพราะๆนะครับก็ขอมาที่ Green Wave นะครับโดยเฉพาะเพลงพูดไม่ได้เนี่ยก็ช่วยกันขอมาเยอะๆนะครับคิดถึงมากเลยอยากไปเจอแบบ เป็นๆแบบที่พี่การว่าแล้วก็ ประมาณกลางเดือนนี้ครับเดี๋ยวก็จะมีเรื่องสนุกๆมาคิดว่า น่าจะได้เล่นดนตรีให้ฟังครบอัลบั้มนะครับ กำลังวางแผนกันอยู่ว่าแบบเร็วที่สุดที่จะแบบเล่นให้ดูยังไงอะไรเงี้ยจะเป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยฝากติดตามด้วยครับสนุกแน่นอน
ส่งข่าวนะส่งข่าวเราจะได้ช่วยกันโปรโมทด้วยนะฮะเพราะเราก็อยากดู
ครับ
จะได้ตามไปดูด้วยเหมือนกัน
อยากให้ดู อยากให้ดูครับอยากให้ดูมากครับ
คงจะมีอะไรสนุกสนุกมันๆให้พวกเราเนาะนะฮะ
ครับ
ใช่ไหมอ้ำ
ใช่ครับ
อ้ำเป็นตัวรับที่ดี
แอบเสียวนะเนี่ยพี่ ถ้าเกิดแบบว่าเล่นคอนเสิร์ตจริงๆถ้าพี่ปั๊บยื่นไมค์ให้ร้องท่อนฮุกผมว่าคงเงียบแน่เลย พูดไม่ได้
อะไรอ้ำมา
อะไร อ่ะ
แอร์ดังเลยอะ
อ้ำเขาเพิ่งถูกหวยครับพี่เขาเ
เฮ้
เฮ้ยพี่เดี๋ยว
พิ่งถูกหวย
ยจริงเหรอ
ผมไม่อยากให้ใครรู้พี่
งวดนี้
ผมไม่อยากให้ใครรู้เลยไม่เอาไม่เอา
ช่วงนี้อ้ำรวยที่สุดในวงนะครับจะยืมตังค์ยืมอ้ำคนเดียวเลยครับ
โอ้โหพี่
โอเคโอเค วันนี้ขอบคุณมากรบกวนเวลากันนะฮะแล้วก็ยังไงโอกาสต่อไปเราคงได้เจอกันแบบตัวเป็นๆมาคุยกันสดๆนะฮะจะได้ไม่ต้องหาสัญญาณเนาะการเนาะเดินวนทั้งบ้านเลย
ผมขอโทษครับผมรู้สึกเสียใจมากพอได้ยินชัดตอนจบ
ไม่เป็นไรครับ โอเคครับก็พูดไม่ได้ครับเจอกันแน่นอนที่ Green Wave นะครับแล้วยังไงเราขอให้แบบว่าประสบความสำเร็จกันต่อๆไปแล้วก็โอ้โหเป็น ทำอัลบั้มต่อๆไปเรื่อยๆนะฮะจบเฟรนปุ๊บแบบต่อยาวกันไปเลยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณพี่เป้ขอบคุณ
ครับ
เป้ครับ
แล้วเจอกันครับ
Green Wave ครับ
ขอบคุณครับ
เจอกันครับ
Potato Happy Birthday นะครับป๊อั
ขอบคุณคร บ
ขอบคุณนะครับพี่เป้ขอบคุณมากครับขอบคุณ Green Wave ครับ
สวัสดีครับ